สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระ รายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนะครับเช่นเคยวันนี้กับผมสุภวัฒน์วรมาลีครับหลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักกศน.หรือว่าการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นอย่างดีนะครับ แต่ก็อาจจะไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วกศน.นั้นมีบทบาทสำคัญต่อเกษตรกรชาวไทยครับเนื่องจากว่ามีความใกล้ชิดมีการให้ความรู้การศึกษาต่างๆนะครับอย่างรอบด้านในวันนี้ครับรายการของเราจะนำเสนอนะครับเรื่องราวของโครงการการพัฒนาผู้นำต้นแบบของกศน.ซึ่งสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยครับไปให้เกษตรกรประยุกต์แล้วก็นำไปใช้พัฒนาได้อย่างยั่งยืนนะครับเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, One Pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
ช่วง คิดเพื่อก้าว
การศึกษาถือได้ว่าเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างประชาคมอาเซียนและปรากฏในแผนงานการจัดตั้งประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียน A Blueprint for ASEAN Socio-Cultural Community กำหนดให้การพัฒนามนุษย์เป็นเป้าหมายสำคัญอันดับแรกในการเสริมสร้างวิถีชีวิตที่ดีของประชากรในภูมิภาคด้วยการส่งเสริมการลงทุนทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต การฝึกอบรมบุคลากรการเสริมสร้างศักยภาพประชากร การส่งเสริมให้มีการสร้างนวัตกรรมและการบริหารจัดการ การส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีสารสนเทศและวิทยาศาสตร์เป็นต้น เพื่อเสริมสร้างความเป็นอยู่และวิถีชีวิตที่ดีของผู้คนในภูมิภาค ต่อการสร้างสังคม ความรู้ การเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกระดับได้รับการเรียนรู้ และเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากแนวทางการขับเคลื่อนทางการศึกษาของประเทศไทยชี้ให้เห็นเด่นชัดว่า การพัฒนายกระดับคุณภาพและมาตรฐานของการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของการพัฒนาประเทศ และเป็นการยกระดับคุณภาพทุนมนุษย์ของสังคมไทยสู่การพัฒนาศักยภาพทางการแข่งขันของประเทศ และจะเป็นทางออกที่สำคัญของหลายๆปัญหาที่มีรากของปัญหามาจากการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพการศึกษาที่เน้นการพัฒนาหลักสูตรและวิธีการเรียนการสอนที่สร้างให้คนไทยคิดเป็นทำเป็นเป็นทุนมนุษย์ที่มีคุณภาพในระดับอาเซียน การพัฒนายกระดับคุณภาพและมาตรฐานของการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.ให้พร้อมสู่สังคมอาเซียน ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2558 จุดเริ่มต้นประการหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่มีศักยภาพมีพลังในการเรียนรู้และสามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายระหว่างประเทศอาเซียนได้ มูลนิธิพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศร่วมกับกศน.จัดโครงการค่ายผู้นำต้นแบบของกศน.เพื่อพัฒนาการเกษตรไทยสู่อาเซียนหรือ NFE Leader Camp for Agricultural Development in Thailand to ASEAN Training the Trainers เป็นโครงการนำร่องในการสร้างผู้นำเพื่อพัฒนาภาคเกษตรของไทยสู่อาเซียนสำหรับกศน.โดยการพัฒนาบุคลากรในสังกัดของสำนักงานกศน.ในภาคเกษตร โดยรุ่นที่ 1 ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 26-30 มกราคม 2557 ณ โรงแรมเชียงใหม่ฮิลล์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และรุ่นที่ 2 จัดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 20-24 เมษายน 2557 ณ โรงแรมบุษยรินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย โดยทั้งสองรุ่นได้พัฒนาผู้นำของกศน.รวมทั้งสิ้นกว่า 200 ท่าน เพื่อเป็นต้นแบบผู้นำการเปลี่ยนแปลงพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาและด้านเกษตรของไทยซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศให้มั่นคงและยั่งยืน
So good afternoon. Training people to work with community people is a very good thing because technology, which can be shared with farmers, with common people, with fisher folk, can encourage them to lifelong learning, to continue to learn, to continue to update information about latest practices, maybe in agriculture, in fisheries and the like. And conferences like this of training trainers is one of the effective tools for Thailand to grow and integrate more in the AEC in the coming 2015. I think the first step that you have to do is first to realize the project proposals that are made by each group, Especially with the feasibility of their project, of their proposed project when they go back to their respective communities. The second one is to connect more with other ASEAN countries. Like, for example, you can contact the Philippines with the Bureau of Alternative Learning Systems with our Department of Education, or our Agricultural Technology Institute under the Department of Agriculture, so that we can share inputs and information on latest practices on agriculture and fisheries development. And the third one is I do hope that they train more people when they go back to their respective communities about the information that they got from this conference, so that a lot of people would know and realize that we will be one region soon in 2015. We will be one ASEAN economic community. So when they go back to their community, we have to realize how to work and cooperate, collaborate with each country together so that we can achieve success.
Yeah, yes, you know, from last training in Chiang Mai and this training here in Nong Khai. I think this training, we think that the participants from different region come here and very concentrate for their trainings. And also the program already improved compared to the last one. And all speaker from ASEAN country can come together at the same time and discuss with all the participants. And also during the training course, more interaction between the participant and speaker were done. And I feel that people understand and can share knowledge together. And also for cultural training course also, we spend some time for practice, and not only during the training times, but also the break times, like a lunch or dinner on the way to field trips. And also this time I feel the people more happy because they have a chance not only to listen to the speaker all the time in the side the conference room, but also they have chance to go out to see the different side and also to Lao, also very interesting for them. I think this activity on Nong Khai already improved and people also very enjoy. I think that they can benefit from training course here. Thank you.
ในความรู้สึกที่เข้ามาร่วมเนี่ยนะครับ คิดว่าประโยชน์เนี่ยมันน่าจะได้ตรงๆกับบรรดาครูในกศนนะ เขาจะได้รู้แนวทางว่า ไอการ ไปพัฒนาเรื่องการเกษตรให้มันได้ผลตามเป้าหมายที่ทางกศนอยากจะได้เนี่ย ทางอาจารย์เองเนี่ยควรจะต้องมีฐานข้อมูลพอสมควร นะจากฐานข้อมูลนี้แล้วก็ไปเขียนหลักสูตรว่าจะไปคุยหรือไปสอนหรือไปอบรมให้กับ ครูต่างๆที่กำลังจะเป็นเทรนเนอร์เนี่ยฮะเข้าใจให้อย่างถูกต้องเพราะนี่มันสำคัญเพราะว่าถ้าครู ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่มีหลักสูตรที่ถูกต้องแล้วเนี่ยไอการจะทำให้มันเกิดประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนี่มันคงจะเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้น Train the Trainer ก็จะเป็นโปรแกรมหนึ่งที่เขาควรได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็ไปเอาข้อมูลเนี่ยไปสร้างฐาน ข้อมูลในการอบรม หรือหลักสูตรในการอบรมให้กับคนที่จะได้รับการเรียนรู้ต่อไปคือถ้ามันถูกตรงนี้ต่อไปก็ถูกเกษตรกรจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องในการไปประกอบการ คือจากการที่เขาทำ The Train the Trainer ที่โปรแกรมว่า1 ต่อ 100เนี่ย ทางคนที่ทางจัดการสัมมนาโดยทีมของอาจารย์ดร.จีระเนี่ยนะควรจะต้องลงไป ต่อเนื่องดูนิดว่า เขาทำได้สำเร็จตามเป้าหมายของทาง เป้าหมายของการสัมมนาหรือเปล่า แล้วจริงๆแล้วคนที่จะต้องรับประโยชน์นะคือเกษตรกรจริงหรือเปล่านะครับถ้าเขาทำได้ในสิ่งเหล่านี้เนี่ยโครงการสัมมนาครั้งนี้มันก็จะสำเร็จแล้วก็ต่อเนื่องไปเพราะฉะนั้นความต่อเนื่องจะต้องมีเพราะมันไม่ได้จบแค่นี้เพราะบางท่านผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปทำได้ต่อหรือเปล่า เพราะพื้นฐานความรู้เนี่ยมันยังไม่เท่ากันนะครับ
ค่ะในโลกยุคปัจจุบันนะคะการเรียนรู้หรือว่าการติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรหรือเรื่องอื่นๆก็ตามเนี่ยเรื่องสำคัญมากสำหรับเกษตรกรที่จะต้องก้าวให้ทันการเปลี่ยนแปลงของโลกซึ่งการที่จะเรียนรู้หรือรับข้อมูลข่าวสารได้เนี่ยโดยตัวเกษตรกรเองนะทางตรงก็คืออาจจะมีสื่อ วิทยุหรือว่าสื่อโทรทัศน์ต่างๆซึ่งมีการนำเสนอข้อมูลด้านโดยเฉพาะด้านการเกษตรให้ท่านเรียนรู้ท่านสามารถติดตามได้ขณะเดียวกันเองเนี่ยกระทรวงเกษตรเองนะคะก็จะมีโครงการที่จะมีการพัฒนาเครือข่ายนะคะเศรษฐกิจการเกษตรอาสาเพื่อที่จะถ่ายทอดข้อมูลความรู้ให้เกษตรกรได้รับทราบนะคะซึ่งเครือข่ายเหล่านี้เนี่ยนอกจากที่จะนำส่งข้อมูลนะคะในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อเอกสารสิ่งพิมพ์หรือว่าไป จัดอบรมสัมมนาให้ท่านถึงพื้นที่ของท่านเองนะคะ ค่ะซึ่งท่านก็จะสามารถรับทราบความรู้อันนี้ได้โดยเราจะพยายามที่จะ คัดเลือกเกษตรกรที่จะสามารถเป็นต้นแบบให้เกษตรกรด้วยกันเองเนี่ยค่ะซึ่งพูดภาษาเดียวกันสามารถที่จะเข้าใจกันได้ง่ายเนี่ยเรียนรู้ด้วยกันเองเราจะมีเกษตรกรต้นแบบนะคะเราจะพัฒนาเกษตรกรเหล่านี้ให้เป็นผู้ที่จะถ่ายทอดความรู้ไปยังเพื่อนเกษตรกรรายย่อยต่างๆได้กว้างขวางยิ่งขึ้นนะคะ
โครงการกศนเนี่ยนะครับที่จริงก็เป็นการขับเคลื่อนที่เป็นเสาหลักของประเทศกำลังพัฒนาอยู่แล้วตัวแบบในอเมริกาเนี่ยกศนหรือการศึกษานอกชั้นเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเสาหลักของคนอเมริกาอีกอย่างหนึ่งคือห้องสมุดแต่คนไทยนี่ก็ไม่ค่อยอ่านหนังสือเองเรื่องห้องสมุดเขาเรียกว่าห้องสมุดสาธารณะนี่ก็ไม่ได้เป็นเสาหลักแต่ว่าเรื่องของกศนเมืองไทยก้าวหน้าไปมากประกอบกับเมื่อเอามารวมกับ หลักการในการให้เขาทำเรื่องเกษตรซึ่งเป็นเสาหลักอีกอันหนึ่งของเศรษฐกิจบ้านเมืองไทย แล้วก็เอามารวมกับสิ่งที่เป็นอนาคตของประเทศไทยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนและเราเป็นหัวเรือใหญ่แน่นอนก็คือเรื่องของอาเซียนก็เริ่มที่จะลงตัวกันอย่างมากเลยคือ1กศน2การเกษตรแผนใหม่และ3การนำไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านในสภาวะที่ทั้งแข่งทั้งรวมกันแต่ผมว่าความร่วมมือเนี่ยคงมีมากกว่าการแข่งขันแต่ในทีแน่นอนตลาดก็ต้องเลือกได้การนี่ตลาดเลือกได้ก็โตไปด้วยกันแต่อย่างน้อยก็เป็นการแข่งขันอยู่ด้วยแล้วก็เป็นการเสริมพลังอยู่ด้วยครับการ train the trainer เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะว่าตัวที่เป็น train คือแม่พิมพ์หรือแม่แบบที่เราเรียกว่าครูเนี่ยก็สำคัญที่สุดแต่เขาก็ต้องนานๆทีก็เหมือนแบตเตอรี่ใช้ไปก็ต้องมาชาร์จนะครับเพราะนั้น training the trainee เนี่ย the trainer เนี่ยเป็นโปรแกรมปกติเลยของคนทั่วไปคือการฝึกครูที่จะไปฝึกต่อแล้วก็สิ่งที่ควรจะทำต่อไปเนี่ยก็คือการตามไปดูในสนามหรือในงานที่เขาทำจริงว่าเขามีปัญหาทางปฏิบัติยังไงเพราะเรื่องนี้เนี่ยสามเหลี่ยมของการพัฒนาก็คือเรื่องของความรู้เรื่องของประสบการณ์จับกับมือและเรื่องของทัศนคติเนี่ยทัศนคติเรามีเต็มร้อยอยู่แล้วในพวกกศนพวกทฤษฎีหรือเบสิกนี่ก็มีอยู่แล้วแต่การลงไปในงานสนามเนี่ยต้องไปช่วยเคียงบ่าเคียงไหล่ระหว่าง the trainer กับ ครูของ the trainer ซึ่งขออนุญาตเรียกว่า coaching กันแล้วกันโค้ชต้องลงไปดูเปรียบเสมือนกับเทรนเนอร์ก็เปรียบเสมือนนักกีฬาที่เริ่มชิงระหว่างประเทศแล้วโค้ชนี่ก็เปรียบเสมือน นักคู่ใจของนักกีฬาระดับ ทีมระหว่างประเทศเรียกว่างั้นดีกว่าการจะไปแข่งขันแบบนี้มันต้องมีการเดินคู่กันไปเพราะนั้นโค้ชสำคัญมากทีเดียวครับ สัก3ข้อนะครับข้อแรกผู้เข้าอบรมเนี่ยควรจะสอนเป็นคำถามแทนที่จะเป็นการไปบอกเขาเพราะมีหลายๆอย่างที่เกิดเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราเรียก wisdom เนี่ยพวกนี้ไม่ใช่ knowledge หรือความรู้ที่เอาไปสอนเขาแต่ความรู้และภูมิปัญญาอันเกิดจากจับจริงเจอจริงรอดตัวแก้ปัญหามาได้แล้วเพราะฉะนั้นในข้อแรกคืออย่าไปสอนทุกเรื่องบางอย่างเนี่ยต้องถามเป็นคำถามให้เขาลองอธิบายดูบ้างเพื่อคนสอนเนี่ยจะได้ประโยชน์ด้วยข้อหนึ่งอันที่สองลงไปดูงานเคียงบ่าเคียงไหล่ในสนามเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นในงานสนามในการจับกับมือในงานที่เราเรียกว่าหน้าเตาอันนั้นข้อ2ฮะคือลงไปเคียงบ่าเคียงไหล่และข้อ3คือต้องมีความร่วมมืออย่างสูงสุดแล้วก็ทำให้เกิดความ ทุกคนเนี่ยต้องรู้สึกว่านี่เขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเพราะวันหนึ่งกศนก็ต้องถอยตัวออกมาเพราะฉะนั้นชุมชนในที่นั้นถ้าเผื่อจะให้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยต้องทำให้เขาสามารถที่ คนคนนั้นเนี่ยทำและขับเคลื่อนต่อไปได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมในการรวมพลเขาเข้ามาแล้วก็สร้างความยั่งยืนโดยการที่เคียงบ่าเคียงไหล่กันแล้วให้มีส่วนร่วมมากที่สุดครับ
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, One Pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
ช่วงเป็นแนวทาง
เข้าสู่ช่วงเป็นแนวทางนะครับเช่นเคยอยู่กับอาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
อากาศร้อนหน่อยนะช่วงนี้
โอ้โหเรียกว่าเป็นช่วงที่เราถ่ายทำเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดนะครับของประเทศไทยในปีนี้เลยนะครับ
แต่ ความมุ่งมั่นของรายการเรา
ครับ
ก็ต้องร้อนแรงทางประเด็นใช่ไหม
ครับถูกต้องเลยครับอาจารย์ครับ
แล้วนำประเด็นไป ปฏิบัติ
ครับ
นะ อย่างในกรณีนี้ที่เราทำ ครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีประเด็นที่ อยากจะแบ่งปันนะ
ครับ
ให้ผู้ฟัง ที่ติดตามรายการนี้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมก็ได้ชมสกู๊ปไปเรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับโครงการค่ายผู้นำต้นแบบของกศน.เพื่อพัฒนาการเกษตรไทยสู่อาเซียนนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจัดครั้งที่2แล้วอาจารย์พูดถึงภาพรวมครับเป็นไงครับผลตอบรับในการจัดงาน
ก็เผอิญเราไปทำครั้งที่แล้วที่เชียงใหม่
ครับ ครับ
นะก็ได้รายงานผ่านสื่อไปบ้างแต่คราวนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สอง
ครับ
นะฮะ เราก็เลยคิดว่ามันทำให้มันกระชับขึ้น
อืม
นะฮะ อย่างที่ท่านเลขาแล้วก็ท่าน วิทยากรได้พูดนะคือเรามีเป้าหมาย คือครูกศน.เนี่ยแต่ก่อนเขาจะ ทำหน้าที่สอนสามัญ
ใช่ครับ
สอนวิชาคณิตศาสตร์อะไรเพื่อจะไปสอนปรับวุฒิ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เขาไม่ได้ใช้คำว่านอกโรงเรียนแบบปรับวุฒิเขาเป็นการศึกษายังไม่เป็นทางการ
เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ครับ อืม
และการศึกษาตามอัธยาศัย
ครับ
นะฮะเพราะเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือพัฒนาทุนมนุษย์ของพลเมือง
อืม
อันนี้เราก็ไปเลือก
ครับ
พลเมือง ชุดแรกก็คือเกษตรกร
อืมโอ้โหนะครับเป็น
บิ๊กในฐานะนักเศรษฐศาสตร์คงรู้ว่า
ครับ
ถึงแม้เราจะมีอุตสาหกรรมมีบริการเนี่ยแต่คนในภาคเกษตรเนี่ยยัง
ประเทศเราก็เป็นอันดับหนึ่ง
45%
ครับอืม
นะฮะ แต่ว่าผลผลิต ต่อ GDP เนี่ย มีแค่ 8%
โอ้โหตรงข้ามกันเลยนะครับอาจารย์ครับฮะอืม
ใช่ไหม ท่านผู้ชมคงเห็นเนี่ยใส่เยอะ
ครับ
ได้น้อยอ่ะใช่ไหมฮะเพราะนั้นเกษตรก็เลยยากจนคราวนี้ผมก็เลยเขียน
ครับ
แนวไว้ว่ามีทฤษฎี 4H
ครับ
นะฮะ
อืมโอ้อะไรบ้างครับอาจารย์
H แรกก็คือมาตรฐาน standard
ครับ ครับอืม
2 income high income
ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็3 high productivity
ประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ
และสุดท้ายก็คือ high income distribution ใช่ไหม
อ๋อกระจายรายได้นะครับ
ตอนนี้ พอ V ที่1ก็คือ V ที่1ของเราก็คือ value added ก็คือ1คนเนี่ยต้องไปฝึกอีก100คนใน 100คนก็อาจจะเป็นครูกศน.บ้างอาจจะเป็นเกษตรกรบ้างนะฮะ
ครับ เพิ่มมูลค่า ครับ เกษตรกรครับ
แล้วเสร็จแล้ว V2 เนี่ยเขาก็ต้องเลือกโครงการ
ครับ
คือถ้าเราสอนอย่างเดียวแล้วไม่มีการไปปะทะกับความจริง ไปแนะนำเขาเรื่องการเกษตร
อืม
มันก็คงเหมือนสอนหนังสือ
ครับ
แล้ว V ที่3ก็คือว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ย เราได้เชิญอาจารย์ นักวิชาการจาก6ประเทศในอาเซียน
อ๋อครับผม
ก็มาพูด2เรื่อง
อืม
นะฮะว่าสถานการณ์การเกษตรเขาเป็นอย่างไร
ในภูมิภาคนี้นะครับอาจารย์ครับ
ใช่แต่ละประเทศแล้วเสร็จแล้ว
ครับผม
ถ้าจะมีการทำงานร่วมกันเนี่ยนะฮะ ความร่วมมือกันระหว่างเกษตรไทย กับเกษตรอาเซียน
อืม
จะเป็นอย่างไร
ครับ
นะฮะเพราะนั้น V1 คือฝึก
อืม
V2 คือเลือกโครงการที่มันมีนวัตกรรมมีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
และ V3 ก็คือไปร่วมมือกับประเทศในกลุ่มอาเซียนยกตัวอย่างเช่น
ครับ
เราอาจจะทำ เดี๋ยวเราจะพูดใน
ลำต่อไปครับ
ครั้งต่อไปด้วยเช่นยางพาราเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราไม่ร่วมมือกับประเทศมาเลเซียหรือประเทศอินโดก็ไม่ได้หรือ
ครับ
การทำงานเกี่ยวกับข้าวปลอดสารพิษอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราอาจจะทำงานร่วมกับพม่า
ครับ
เขมรลาวอะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่า อาจารย์ทั้ง100ท่านเนี่ย คือข้อดีก็คือท่านได้รับการปลูกฝังวิธีการคิด
ครับ
ให้เป็นระบบ
อืม
คือแต่ก่อนกศน.เนี่ยเขาจะค่อนข้างจะรู้เยอะ แต่รู้ไม่ค่อยจะลึกเท่าไหร่
ครับอืม
นะผมก็เลยใช้นโยบาย อันหนึ่งซึ่งบิ๊กเคยได้ยินผมพูดอยู่เสมอชื่อว่า deep dive
อ๋อโอ้โหครับใช้ประจำเลย
นะฮะ คือเขาจะต้องลงไปลึกอย่างเช่นสมมติเขาจะพูดเรื่องสารพิษอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็ต้องมีหน่วยงานที่รู้เรื่องจริงอ่ะใช่ไหมเพราะสารพิษมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แต่เป็นข้อดีก็คือว่ากศน.เนี่ยเขามีตั้งแต่คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ไปถึงสังคมศาสตร์มันก็เหมือนกับการเรียน
อ๋อไม่ใช่จับแต่ พื้นฐานครับอืม มีทุกหลักสูตรเลยนะครับครับอืม ครับ
ยุคใหม่อ่ะ
ครับผมแต่นี่กิจกรรมในงานนะครับอาจารย์มีอะไรบ้างครับที่สร้างสรรค์โปรแกรมมาสำหรับการศึกษาในครั้งนี้
ก็ทั้งหมดมัน5 วันอ่ะใช่ไหมฮะ
ครับโอ้
5วันนี้ก็เป็น
ครับ
คือที่เราปรับปรุงคราวนี้คือจะเห็นบรรยากาศเวลาเขานั่งโต๊ะเนี่ย
ครับ
เขาก็จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ระดมความคิดกันนะครับ
มากมากแล้วก็ กศน.เขาดีอย่างเขาบ้าความรู้
ครับ
นะฮะแต่คราวนี้แทนที่เขาจะบ้าความรู้แล้วก็รู้ไปกว้างๆแล้วก็พูดไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เริ่มไปสู่ไอ้ deep dive อะ deep dive หมายความว่า
อ๋อลงรายละเอียดไปเลยนะครับแบบว่า
อย่างเช่นสมมุติว่าเขาจะไปสอนเรื่องเกษตรเนี่ยก็ต้องรู้เรื่องการเงินการตลาดอย่างการตลาดเนี่ย
ครับ รอบด้าน
เราก็มีอาจารย์อย่างอาจารย์ไกรฤทธิ์
ครับโอ้ผมชอบมากท่านนี้
ใช่ไหมฮะ อย่างคำถามหนึ่งที่
ครับ
อาจารย์ไกรฤทธิ์ชอบมากก็บอกว่าในชุมชนเกษตรเนี่ย
ครับ
มันก็มีสินค้าอยู่แล้วใช่ไหม แต่ทำยังไงถึงจะให้มันมีแบรนด์มีภาพลักษณ์อะไรเงี้ย
สร้างมูลค่าครับ
เพราะนั้นในการ เรียนครั้งนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การเกษตรของไทยเนี่ยก็ไปสู่การพัฒนาที่มันมีรายได้สูงขึ้น
ครับผม
นะฮะแล้วก็ วันหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนกับประเทศอย่างอาเซียน
ครับ
เป็นรูปธรรม
ครับ
นะฮะ
ครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของกิจกรรมนะครับของกศน.ซึ่งทางทีมงานได้ไปจัดทำมาในครั้งนี้นะครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกครับแต่ว่าต้องติดตามต่อในครั้งหน้านะครับรวมถึงการศึกษาดูงานซึ่งได้พาไปยังประเทศลาวด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับกับท่านอาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์ครับขอบคุณอาจารย์ครับ เราไปติดตามต่อในช่วงหน้าของรายการครับ
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, one pride.
คนหัวใจสู้คนหัวใจสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเช่นเคยเราก็มีแนวคิดดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาคนโดยอาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์มาฝากกันครับ สิ่งที่ผู้นำจะนำไปต่อยอดกับเกษตรกรนอกจากเรื่องความรู้ เรื่องคุณธรรมจริยธรรมก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญ เป็นแนวคิดของอาจารย์จีระในโครงการค่ายผู้นำต้นแบบของกศน.เพื่อพัฒนาการเกษตรไทยสู่อาเซียน และวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ